สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ การฝันเห็นพระพุทธเจ้าถือเป็นนิมิตที่ดีมาก สื่อถึงความสงบร่มเย็น ความเมตตาปัญญา และการปัดเป่าทุกข์ ความกังวลในใจอาจกำลังจะคลี่คลาย หรือคุณอาจกำลังอยู่ในช่วงที่จิตวิญญาณส่งสัญญาณให้พัฒนายกระดับจิตใจ และทำสิ่งที่ดีมีคุณธรรม ด้านการงานและการเงิน มีแนวโน้มจะได้รับความช่วยเหลือหรือคำแนะนำที่ถูกต้อง อาจได้เจอผู้ใหญ่ที่สนับสนุน ทำให้เรื่องงานราบรื่นขึ้น ด้านการเงินถือว่าดีขึ้น มีโอกาสจัดระบบใหม่ได้ความคิดทางเลือกที่ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องโชคหล่นทับ แต่เป็นผลจากความเพียรและการทำสิ่งที่ถูกต้อง ด้านสุขภาพและจิตใจ จิตใจของคุณกำลังต้องการความสงบ อาจมีเรื่องในใจที่ยังค้างคาอยู่ ฝันนี้เป็นเหมือนมุมพักผ่อนทางจิตวิญญาณ อยากให้คุณหายใจลึกๆ ทำใจให้สบาย และอาจทำบุญเล็กๆ เสริมความสบายใจได้ ด้านความรัก ความฝันลักษณะนี้มักหมายถึงการให้อภัยและการปล่อยวาง หากมีความขัดแย้งอาจคลี่คลายด้วยการพูดคุยอย่างมีเหตุผล สำหรับคนโสดหมายถึงการเตรียมตัวให้จิตใจมีความพร้อมก่อนจะเริ่มสัมพันธ์ใหม่ สำหรับคนมีคู่ เป็นสัญญาณว่าความรักควรดำเนินด้วยความเข้าใจ ความเมตตา และการไม่ยึดติด โชคลาภและดวงโดยรวม ดวงดีในเชิง พลังงานทางบวกและบุญกุศล มีเกณฑ์ได้รับสิ่งดีๆ ที่เป็นรูปแบบของโอกาสและจังหวะชีวิต ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับตัวเลขหรือลาภลอย เป็นความโชคดีแบบอานิสงส์แห่งความดีและการคิดดีทำดี อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ